นานนับพันปี พญานาคคือเทพเจ้า คือสัญลักษณ์แห่งน้ำและอำนาจ คือตัวละครในนิทานในตำนาน เรากราบไหว้ เราเคารพ และเราลดทอนความน่าสะพรึงกลัว ให้กลายเป็นเพียงความเชื่อที่สวยงาม แต่นั่นคือการดูถูกบรรพบุรุษของเรา คือการปฏิเสธที่จะฟังในสิ่งที่พวกเขากำลังพยายามจะเตือนเราอย่างสุดชีวิต ขอทักทายสหายทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงพญานาค แต่เราจะนำเสนอในมุมที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน เราจะไม่พูดถึงอภินิหารหรือความเชื่อ แต่เราจะทำตัวเป็นนักชีววิทยานอกคอก เราจะนำบันทึกโบราณและหลักฐานทางด้านทางปฏิมานวิทยาที่มีอยู่จริงมาชันสูตรเหมือนกับว่ามันคือคู่มือชีววิทยาของสปีชีส์ที่ยังไม่ถูกค้นพบ เราจะถอดรหัสว่าถ้าพญานาคมีอยู่จริง ตามคำอธิบายของคนโบราณ มันจะต้องมีชีววิทยา กายวิภาค และวงจรชีวิตที่น่าทึ่งและน่าสะพรึงกลัวอย่างไร เพื่อให้อยู่รอดและทรงพลังได้ขนาดนั้นนี่คือการผสมผสานระหว่างคติชนวิทยากับชีววิทยาเชิงทฤษฎี ที่จะทำให้คนดูต้องกลับไปมองภาพพญานาคที่เคยเห็น ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความทึ่งและความหวาดหวั่นว่าบางทีบรรพบุรุษของเราอาจจะกำลังอธิบายสัตว์ร้ายที่มีอยู่จริงก็เป็นได้ถ้าผมจะบอกคุณว่าภาพสลักและบันทึกโบราณเหล่านี้ไม่ใช่งานศิลปะที่เกิดจากจินตนาการ แต่มันคือคู่มือชีววิทยาภาคสนาม เป็นรายงานการชันสูตรที่ละเอียดที่สุดที่คนโบราณทิ้งไว้ให้ เพื่ออธิบายถึงสรีรวิทยาและกายวิภาคของสิ่งมีชีวิตที่พวกเขามีโอกาสได้เผชิญหน้าจริงๆ คืนนี้เราจะหยุดไหว้แล้วหันมาชันสูตร เราจะใช้ชีววิทยาเชิงทฤษฎีเป็นมีดผ่าตัด เพื่อถอดรหัสพิมพ์เขียวชีวะที่ซ่อนอยู่ในตำนาน และสร้างโมเดลที่สมจริงที่สุด ว่าถ้าพญานาคมีอยู่จริง มันจะต้องเป็นสุดยอดนักล่าที่ถูกออกแบบมาอย่างน่าทึ่งและน่าสะพรึงกลัวเพียงใด เราจะเริ่มต้นด้วยการสร้างพญานาคขึ้นมาใหม่ทีละส่วน โดยอิงจากข้อมูลที่ปรากฏซ้ำๆกัน ในตำนานและงานศิลปะทั่วอุษาคเนย์ หนึ่ง เกล็ด เกราะพลังงานชีวภาพ ตำนานมักจะบรรยายว่าเกล็ดพญานาคมีสีรุ้งหรือส่องประกายดำเมี่ยมก็มี หลายสีสี่ตระกูล นี่ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม ในทางชีววิทยา โครงสร้างของเกล็ดที่สามารถหักเหแสงได้ อาจทำหน้าที่เหมือนแผงโซลาร์เซลล์ชีวภาพ ที่สามารถดูดซับพลังงานจากแสงอาทิตย์เพื่อใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึม ทำให้พญานาคจำศีลใต้บาดาลได้เป็นเวลานานโดยไม่ต้องกินอาหาร นอกจากนี้หากเกล็ดมีส่วนประกอบของผลึกซิลิเกตมันอาจจะมีคุณสมบัติเป็นเพียโซอิเล็กทริก คือสามารถเปลี่ยนแรงกด เช่นแรงดันน้ำให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ มันคือโรงไฟฟ้าที่อยู่บนผิวนั่นเอง สอง หงอน อาวุธคลื่นเสียงและเสาอากาศ หงอนที่ดูสง่างามอาจไม่ใช่แค่เครื่องประดับ นักบรรพชีวินวิทยาเชื่อว่าหงอนของไดโนเสาร์บางชนิดเป็นโพรงเสียง ที่ใช้สร้างคลื่นเสียงความถี่ต่ำเพื่อสื่อสารในระยะไกล หรือแม้กระทั่งใช้เป็นอาวุธ ในการทำให้เหยื่อมึนงง หรือเป็นอัมพาตชั่วขณะ หงอนของพญานาคอาจจะเป็นทั้งลำโพงและเสาอากาศในเวลาเดียวกัน ใช้ในการสื่อสารกับพวกเดียวกันใต้น้ำ และใช้ในการตรวจจับ แรงสั่นสะเทือนของเหยื่อ มันคือโซน่าชีวภาพที่ซับซ้อนที่สุด สาม เขี้ยวและพิษ คลังแสงเคมีชีวภาพ ตำนานเล่าว่าพิษของพญานาคสามารถเผาไหม้ทุกสิ่งได้ นี่อาจจะไม่ใช่การพูดเกินจริง พิษงูคือค็อกเทล ของโปรตีนและเอนไซม์ที่ซับซ้อนที่สุดในธรรมชาติ มีทั้งพิษที่ทำลายระบบประสาท และพิษที่ทำลายเนื้อเยื่อ เป็นไปได้ว่าพญานาคได้พัฒนากระบวนการชีวสังเคราะห์จนสามารถสร้างพิษที่มีความหลากหลายสูง อาจจะมีพิษที่ก่อให้เกิดภาพหลอน พิษที่ทำให้เกิดเลือดแข็งตัวในทันที หรือแม้แต่กระทั่งพิษที่สามารถลบความทรงจำได้ มันไม่ใช่แค่พิษ แต่มันคือคลังแสงอาวุธเคมี เมื่อเราเข้าใจฮาร์ดแวร์ของมันแล้ว เราก็จะมาถอดรหัสซอฟต์แวร์ หรือวงจรชีวิตที่ทำให้พญานาคกลายเป็นอมตะในความรู้สึกของคนโบราณ การจำศีลและเมตาบอลิซึมที่ยืดหยุ่น การที่พญานาคสามารถจำศีลได้เป็นร้อยเป็นพันปีตามตำนาน อาจจะอธิบายได้ว่าเมตาบอลิซึมที่ยืดหยุ่นในระดับสูงสุด มันอาจจะสามารถลดอัตราการเผาผลาญพลังงานลงจนเกือบเป็นศูนย์ คล้ายกับการเข้าสู่สภาวะกึ่งตาย รอจนกว่าสภาพแวดล้อมจะเหมาะสม แล้วจึงบูตร่างกายตัวเองขึ้นมาใหม่ การสืบพันธุ์และครึ่งบกครึ่งน้ำ พญานาคถูกจัดให้อยู่ในตระกูลนาคซึ่งเป็นงูใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็อาศัยอยู่ในน้ำ และมีตำนานมากมายที่พญานาคสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์และขึ้นมาอาศัยบนบกได้ นี่คือลักษณะคลาสสิกของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ วงจรชีวิตของมันอาจจะเริ่มต้นในน้ำ แต่ตัวเต็มวัยสามารถใช้ชีวิตบนบกได้ โอปปาติกะ คำอธิบายที่ถูกเข้าใจผิด ตำนานที่ว่าพญานาคสามารถผุดเกิดขึ้นเองแบบโอปปาติกะได้ อาจจะเป็นการตีความที่ผิดพลาดของคนโบราณ เมื่อพวกเขาไปพบกับคราบขนาดมหึมาของพญานาคที่ถูกทิ้งไว้หลังจากการลอกคราบ คราบนั้นดูสมบูรณ์แบบเหมือนร่างของสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว แต่ตัวจริงได้เกิดใหม่ในร่างกายที่ใหญ่กว่าและแข็งแรงกว่าเดิม การลอกคราบจึงอาจเป็นที่มาของตำนานความเป็นอมตะ การเกิดใหม่ของพญานาคและจิ๊กซอว์สุดท้ายที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือสมองของพญานาค มนุษย์เรามีสมองส่วนสัตว์เลื้อยคลานที่ควบคุมสัญชาตญาณดิบ ความกลัว ความกล้าวร้าว และความเคารพยำเกรงต่อผู้นำจ่าฝูง เป็นไปได้หรือไม่ว่าพญานาคซึ่งเป็นสุดยอดของวิวัฒนาการสัตว์เลื้อยคลาน สามารถสื่อสารและสั่งการสมองส่วนนี้ของมนุษย์ได้โดยตรงอาจจะผ่านคลื่นเสียงความถี่ต่ำที่ปล่อยออกมาจากหงอนของมัน หรือผ่านฟีโรโมนที่มองไม่เห็น นี่อาจจะอธิบายได้ว่าทำไมคนโบราณถึงเคารพยำเกรงพญานาคถึงขั้นเทพเจ้า ทำไมถึงยอมถวายเครื่องสังเวย ทำไมถึงรู้สึกหวาดกลัวอย่างจับจิตเมื่อเข้าใกล้วังบาดาล มันอาจจะไม่ใช่ความเชื่อ แต่คือปฏิกิริยาทางชีววิทยา สมองจระเข้ในหัวของเรา มันกำลังรับรู้ได้ว่า นี่คือนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร และทางรอดเดียวก็คือยอมจำนน เมื่อเราถอดรหัสพิมพ์เขียวทั้งหมด ก็ไม่ได้เป็นแค่งูในตำนานอีกต่อไป แต่ทว่าคือสุดยอดวิศวกรรมชีวภาพ มันคือสิ่งมีชีวิตที่ใช้ผิวหนังเป็นโรงไฟฟ้า ใช้หงอนเป็นอาวุธคลื่นเสียง มีพิษเป็นคลังแสงเคมี สามารถปิดสวิตช์ร่างกายตัวเองได้นับพันปี และอาจจะควบคุมสัญชาตญาณดิบของเราได้ ตำนานอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือไฟล์ข้อมูลที่ถูกบีบอัดที่บรรพบุรุษของเราทิ้งไว้ให้ รอวันที่คนรุ่นหลังจะมีเทคโนโลยีที่มากพอในการแตกไฟล์และอ่านความจริงที่ซ่อนอยู่ข้างใน ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายที่เราเคยคิดว่ามีอยู่จริง และวิทยาศาสตร์ก็บอกเราว่ามันเป็นแค่นิทาน แต่บางครั้งวิทยาศาสตร์ก็แค่ยังค้นหามันไม่เจอเท่านั้นเอง คำถามสุดท้ายไม่ใช่ว่าพญานาคมีจริงหรือไม่ แต่คือถ้าสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนและทรงพลังขนาดนี้ มีพิมพ์เขียวที่สมบูรณ์แบบพอที่จะอยู่รอดมาได้ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ในวันที่มนุษย์กำลังทำลายแหล่งน้ำซึ่งเป็นบ้านของพวกเขา คุณคิดว่าพวกเขาจะยังคงหลับไหลอยู่อีกนานแค่ไหน หน้ากากแดงสิ้นสุดการสื่อสาร